ร้อนจังเลยทำไมแดดแรงอย่างนี้นะเนี่ยแสบไปหมดทั้งตัวเลยแฮะ
ยอดเลยนะโอกินาวาเนี่ยอย่างกับไม่ใช่ญี่ปุ่นอย่างนั้นแหละ
นั่นสินะ มีต้นไม้สีเขียวเต็มไปหมด ท้องฟ้าก็สดใสต่างกับโตเกียวลิบลับเลยนี่
ก็นี่เป็นเกาะอิชิงากิในโอกินาวาเนี่ยนะ อุณหภูมิเฉลี่ยทั้งปีก็ประมาณ ยี่สิบสี่ องศา ความชื้นเฉลี่ย เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ที่เป็นแบบนี้เพราะว่าเป็นเกาะที่อยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรนะ
ใช่แล้วล่ะ แล้วก็ยังเป็นเมืองที่เกิดขึ้นจากน้ำและลมแบบนี้ ดูยังไงก็มีอิทธิพลมาจากวัฒนธรรมจีนมากกว่าญี่ปุ่นด้วยนะ แล้วก็
ทำท่าดีใจให้มันเหมือนกับเป็นเด็กมอต้นหน่อยไม่ได้หรือไงฮะพวกนายเนี่ย
เอาละเอาละเข้าแถวให้เรียบร้อยนะแล้วก็ฟังทางนี้นี่ถือเป็นการเรียนอย่างหนึ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นจะต้องปฏิบัติตนให้สมกับเป็นเด็กมัธยมต้นกับทุกคนด้วยนะห้ามประพฤตินอกลู่นอกทางเป็นอันขาดด้วยจำไว้
โอ๊ย ตายแล้วอะไรอ่ะ
เออเออ
ขอโทษนะครับ มือมันกระดิกไปโดนไกนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ
โอ้โอนิซึกะทำไมแต่งตัวอย่างนั้นนี่เราไม่ได้มาเที่ยวนะทำไม
พูดอะไรอย่างนั้นล่ะครับก็เรามาเที่ยวกันนี่นะ ไม่งั้นน่ะจะถอดสังขารมาถึงเมืองที่มาร้อนตับแตกอย่างนี้ทำไมกันเล่า
เฮ้ ยให้ตายเถอะคนอย่างนายนี่มัน
อ้าวคิดดีแล้วเหรอที่มาพูดแบบนี้กับสปอนเซอร์รายใหญ่แบบนี้
สปอนเซอร์
แล้วคิดว่าเพราะใครล่ะครับถึงได้มาทัศนศึกษากันถึงที่นี่นะ เอาพวกเราลองตอบหน่อยสิเพราะใคร
โอนิ
ดีละพวกเราสลัดความเครียดทิ้งไปให้หมดและไปสร้างความทรงจำในฤดูร้อนกันเลย
ไม่ได้นะทุกคนอย่าหลงเชื่อคำของผู้ชายคนนั้นอย่างน้อยเราก็เป็นนักเรียนโรงเรียนเซรินนะอ้าวนี่ฟังกันมาหรือเปล่า
โอ้โห ได้พักในโรงแรมหรูๆขนาดนี้ด้วยเหรอเนี่ย
ฮารุฮาราเป็นบ้าเลยเฮ้ยทุกๆคนจะพอมีเวลากว่าจะกำหนดแบ่งห้องกันนะไปเล่นน้ำทะเลกันก่อนดีกว่า
เย้
จังเลยไปเล่นน้ำกันนะ
ไปเลย
ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ทางโน้นนะ
เฮ้คิคุจิฮะ ในที่สุดก็ไม่มาจริงๆนะ ยายมิยาบิอะ ฮะ
เอาเร็วๆเข้าสิไปกันเถอะ
โอ้อุ๊ย
อ๋ออ๋อ
นี่นายหัดดูตามะตาเรือสมังสิโยชิคาวะ นายนี่มันทึ่มซะจริงๆเลย
อ๋ออ๋อขอโทษ
ไม่ใช่แค่ขอโทษนะ ต้องขอโทษครับสิ
ขอโทษครับ เอออ๋อ
โอ้ นี่ ฉันว่าไม่ค่อยดีนะ อังโกะหมอนั่นน่ะเป็นสมุนของโอนิซึกะด้วยนี่ขืนไปยุ่งด้วยเดี๋ยวก็โดนแก้เผ็ดแบบวิถานอีกหรอก
ไม่เกี่ยวสักหน่อยนึง ฉันเห็นคนที่มีชีวิตอยู่โดยการยืมจมูกคนอื่นหายใจอย่างมันนั่นแล้วมันอดโมโหไม่ได้เลยนี่นะ รู้สึกเหมือนเชิญให้แกล้งได้เลยอย่างนั้นล่ะ
ว้ายเข้าใจพูดดีนี่
เด็กหนุ่มที่ขี่หลังปลาโลมา นี่แหละโยมิจิรุละพวก
โอ้
จับจับ อาจารย์สักลายกันแดดแค่นี้พอหรือยังครับ
ไม่ได้ไม่ได้ มันต้องทาให้เข้มกว่านี้อีกนะมันงั้นก็กันแดดไม่ได้อะเด้
เหรอครับ
นี่ดูสิคะอาจารย์
โอ้โหวาดเก่งดีนี่
อาจารย์ไหว้ผมบ้างสิ
ได้เหรอร้อยเดี๋ยวนะ
ทำอะไรกันเหรอคะอาจารย์โอนิซึกะ
ทำรอยสักกันแดดนะ ตอนเป็นเด็กอะผมเคยทำเล่นบ่อยๆ
เหรอคะน่าสนุกจังเลยอะ เขียนให้ฉันบ้างได้ไหมคะเนี่ย
ได้สิครับรูปอะไรดีล่ะ
เขียนเป็นตัวอักษรได้ไหมคะ
อะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละครับ
งั้น นะรู้สึกอายยังไงก็ไม่รู้ เขียนว่า love ที่แขนหน่อยสิคะได้ไหม
ลา <laughs> เอาจริงแล้วเนี่ยอายุปูนนี้ไม่ใช่เด็กมอต้นแล้วนะคุณ
อายจังเลยค่ะอาจารย์
และแล้วทำไมจะต้องหัวเราะเสียงดังด้วยล่ะอาจารย์บอกเองนะว่าเขียนอะไรก็ได้อะ
นี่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 อะไรกันน่ะเอาสักเหรองั้นเขียนให้ผมมั่งเซ่
มุระอิเหรอ ของนาที่ฉันเขียนให้เรียบร้อยแล้วเขียนแบบพิเศษให้ที่หลังแล้วไงล่ะ
เอ๊ะ
เออ
อืมเอ้ยอะไรกันล่ะเนี่ย อืมแล้วแบบนี้จะลงว่ายน้ำได้ยังไงอายเขาตายเลย
สุดยอดเลยละวะพวก
หน่อยนะนี่โอนิซึกะนี่แหละ
ใหญ่ จะบ้ากันหรือยังไงนะไม่ใช่เด็กๆสักหน่อย นี่โยชิคาวะ
อะไรเหรอคุณเอฮาระ
คืออย่างนี้นะฉันน่ะคอแห้งอ่ะช่วยไปซื้อน้ำผลไม้มาให้หน่อยได้มั้ยเกรปฟรุตร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ของฉันเอาน้ำส้มจ้ะ
ฉันเอา apple cider นะซื้อให้ด้วยนะจ๊ะ
เออเออผมไม่ซื้อให้ก็ได้แต่
อะไรอีกอ่ะก็รีบๆไปเร็วๆเข้าสิ
เออก็ยังเออไม่ได้ให้เงินผมเลย
จะให้ผู้หญิงเป็นคนออกเงินงั้นเหรอ
น่าเกลียดทุเรศจังเลยอ่ะ
น่าเกลียดทุเรศจังเลยอ่ะ
แบบนี้น่าสงสัยไม่มีใครชอบจนตายแน่เลยหมอนี่ <laughs> นะ
ขานะ
ใช่ อ่ะเอาไปสิแค่นี้พอใช่ไหม
ฝากด้วยนะจ๊ะคุณบ๋อย
แล้วเร็วๆด้วยนะจ๊ะ
สนุกจริงๆเลยนะเวลาแกล้งหมอนี่เล่นน่ะสั่งให้ทำอะไรก็ยอมทำทุกอย่างเลยอะ
ใช่ สะใจนะ
ดีจัง
จริงๆนะแย่ชะมัดเลยทัศนศึกษาคราวนี้มาพักรีสอร์ทก็จริงแต่รู้สึกเหนื่อยทุกครั้งยังไงก็ไม่รู้แฮะ
โดยเฉพาะพวกม สาม ปีนี้ปล่อยไม่ได้กันเลยนะครับ เทียบกับม สาม ปีที่แล้วยังดูแลง่ายกว่าตั้งเยอะว่าไงครับคืนนี้เราไปเที่ยวในเมืองเพื่อเป็นกรณีศึกษากันหน่อยดีไหมล่ะครับ
อืม
เมื่อกี้ผมไปถามที่ฟรอนต์มาเขาบอกว่ามีร้านเด็ดๆด้วยนะจะบอกให้ ร้านเด็ดๆก็เหรอครับแล้วแล้วมันจะดีเหรอครับเนี่ยนี่ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่อาจารย์ก็น่าจะไปปลดปล่อยซะบ้างไม่ใช่เหรอเนอะอาจารย์ใหญ่เนอะ
คุณพูดถูกแล้วล่ะ แหมจะเป็นร้านแบบไหนก็ไม่รู้นะ
นั่นทำอะไรอยู่เหรอคะ
กำลังแบ่งห้องอยู่นะครับ
แบ่งห้องเหรอคะยังไม่ได้กำหนดอีกเหรอคะเนี่ย
เปล่าหรอกมาพักรีสอร์ทหรูๆก็ทั้งทีผมก็เลยแบ่งห้องใหม่อีกที เพราะคิดว่าแบ่งแบบนี้มันไม่ค่อยจะสนุกเท่าไหร่
เอ่อถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวครูจะแจ้งกำหนดแบ่งห้องให้ทุกชั้น ใครได้สำเนาไปแล้วก็เอาของไปเก็บไว้ที่ห้องของตัวเองได้เลยนะ เข้าใจแล้วนะทุกคน เอ่ออาจารย์ครับ ผมหาห้องของตัวเองไม่เจอนะครับ
อะไรกันนะฮะนายถูกลืมซะแล้วเหรอเนี่ยทุเรศจริงๆเลย
ที่เขาว่านี่นะ
ใช่ไม่ค่อยมีใครนึกถึงหรอกนะ
พูดอะไรอย่างนั้นนะก็มีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอโยชิคาวะ นี่ไงล่ะ
ฮะ
ก็ที่ห้องเดียวกับพวกอังโกะนี่ยังไงล่ะ
ฮะบอกว่ายังไงนะ
ไหนไหน จริงด้วยโยชิคาวะอยู่ห้องเดียวกับเราอะ
หมายความว่ายังไงกันอะ ทำไมถึงมีผู้ชายในห้องของผู้หญิงด้วยล่ะ
ไม่เป็นไรหรอกนะนานๆทีนะ
ไม่เป็นไรได้ยังไงกันเล่า
อ้ายทำไมฉันอยู่ถึงมีแต่ผู้ชายทั้งนั้นเลยล่ะโอ๊ยตายแล้วทำไมอยู่ห้องเดียวกับผู้หญิงกับมูราอิด้วยเหรอเนี่ย
ผู้ชายกับผู้หญิงปนกันยุ่งไปหมดเลยนะเนี่ยโอ้โหเป็นยังไงกันเนี่ยให้ผู้หญิงผู้ชายอยู่ห้องเดียวกันอย่างเงี้ยโอ้โหบ้าเปล่า
อธิบายไปอย่างนี้เลยนะอาจารย์
อืม แบบนี้ค่อยรู้สึกสนุกขึ้นมาหน่อย
อาจารย์โอนิซึกะ
ฮะดูนี่สิครับคุณคาสกินี่ไงเบอร์ห้องเนี้ยดูแล้วคิดถึงอะไรมา
ฮะอะไรเหรอ
อ่ะศูนย์ศูนย์แปดศูนย์ไงครับศูนย์ศูนย์แปดศูนย์ War in the Pocket ไง
ไม่ได้ดู โอ วี เอ กันดั้มเลยแหละครับ
อืมใช่
ดังมากเลยเรื่องนั้นน่ะโดยเฉพาะตอนที่เบอร์นี่ขับแซกสู้กับกันดั้มมันหยดไปเลยอ่ะ
แล้วคุณคาสกิล่ะครับชอบภาคไหนมากที่สุดล่ะครับ
มันสามารถบ่งบอกถึงลักษณะนิสัยด้วยนะคล้ายๆกับพวกชายนิสัยจะกรุ๊ปเลือดอะไรทำนองนั้นน่ะ
ทำไมด้วยกันดั้มใช่ไหมจะเคยทำนะ คนที่ชอบภาคเซต้าจะเป็นผู้ที่ชอบการทำลายล้าง
ฮะแล้วถ้าจีล่ะ
คนที่ชอบแบบนั้นก็มีแต่เด็กๆเท่านั้นน่ะ
พระชาใช่ไหมล่ะ
รู้ได้เหรอ เอ้นี่นี่แล้วคุณคาสกิชอบแบบไหนนะเรามาทายกันดูดีไหมจะไม่ต้องชอบภาคการตอบโต้ของฮัตสเวย์แน่ๆเลยเพราะภาคนั้นน่ะมืดตลอดเลยอ่ะ
ฉันเคยอ่านนิยายเรื่องนั้นนะจะบอกให้อัดลงเทปแปดมิลแล้วนะ เอาไว้เราฉายกันดั้มดูกันดีมาก
อืมคุณคาสกิต้องชอบแน่ๆเลยล่ะ
ไม่เอา เอาแบบนี้นะฉันไม่เข้าใจเลยพูดเรื่องอะไรกันก็ไม่รู้ อ้า
泡盛シーサーにせんえん。
จำเอาไว้เลยนะ พวกนายอ่ะห้ามรุกล้ำเข้ามาเกินโต๊ะตัวนี้เด็ดขาดเลยด้วย ถ้าเข้ามาแล้วก็ฉันจะตะโกนว่าโรคจิตทันทีเลย
และทำไมพวกเราต้องเข้ามาตัวที่แคบๆแบบนี้ด้วยอ่ะ
ช่วยไม่ได้เป็นผู้ชายก็ต้องรู้จักอดทนหน่อยสิอย่าใจแคบนักได้มะ
ว่าไงอ่ะพวกเธอต่างหากอ่ะ
ผู้โรคจิต
อะไรกันแบ่งห้องทุเรศชะมัดเลยน่าเกลียดที่สุดเลย
จริงด้วยนะและยังต้องมาอยู่ห้องเดียวกับผู้ที่ทำตัวเป็นสมุนของอนิสกะอีกด้วยอย่าทุเรศ
ถ้างั้นพวกเธอก็ไม่น่าจะมาตั้งแต่แรกแล้วนี่นาเหมือนไอ้สว่าไงเล่าฮะจริงปะล่ะ โอ้ยอะไรของนิสกะมันนะเนี่ยเดี๋ยวเรามาอยู่กับพวกไซโกะจนได้บายสุด
หมายความว่ายังไงกันนะให้ผู้ชายผู้หญิงอยู่ห้องเดียวกัน ไม่ใช่ที่ไหนกัน เข้าใจบ้างหรือเปล่านะการมาทัศนศึกษาก็ถือเป็นการเรียนอย่างหนึ่งนะเข้าใจไหม
ก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยนี่ครับ
เออเออ
ในห้องเรียนผู้ชายผู้หญิงยังนั่งด้วยกันได้เลยนี่นะ
อุ้ยคิดจะเล่นลิ้นกับฉันอย่างนั้นเหรอ ถ้าเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาจะว่ายังไงถ้ามีปัญหานะฮะ
เอาเถอะนะ ห้องสี่ก็มีวิธีของห้องสี่อยู่แล้วล่ะครับอาจารย์ใหญ่
ทำท่าแบบนี้หมายความว่ายังไงฮะ
ผมจะสร้างความทรงจำที่ดีให้พวกนั้นเองจำจนวันตายเลยล่ะ
กำหนดเองแบบนี้ใช้ได้ที่ไหน
แย่แน่ๆเลยอะ ถ้าผู้ปกครองรู้เรื่องนี้แล้วก็ คราวนี้ต้องเป็นปัญหาใหญ่แน่ เฮ้ยไม่เป็นไรเลยนี่นะคนที่รับผิดชอบคืออาจารย์อนิซึกะนะครับ อ้อ
รู้ไหมตั้งแต่วันนี้ไปนายจะต้องนอนอยู่ที่ห้องนี้แหละนะ
ห้องงั้นเหรอ แต่นี่มันระเบียงอะ
เรื่องมากชะมัดเลย แค่มีหลังคานี่มันก็ดีแล้วล่ะนะ
แต่ว่าแล้วเข้าห้องน้ำล่ะ
ก็เข้าตรงนี้ล่ะ
อะไรกันอ่ะ
ถ้าจะแค้นก็ไปแค้นเอานิสกะเองก็แล้วกัน จัดการขยะเรียบร้อยแล้วนะ
เขาอยากช่วยหน่อยนะ ดีจังเลยอ่ะ
ใจร้ายจังอาจารย์เนี่ย ทำไมต้องแบ่งห้องแบบนี้ด้วยนะ โอ้ยแย่ชะมัดเลยต้องมานอนแบบนี้นะเหรอเรา ไม่รู้ว่าจะมีผีโผล่มาหรือเปล่านะ
เงียบเลยสิ <laughs>
อ๋ออย่าทำตกใจได้ไหมครับอาจารย์ ไม่ใช่ค้างคาวสักหน่อยนะ
เป็นไงบ้างเล่ามาทัศนศึกษาชายทะเลน่ะสนุกมากเลยใช่ไหมล่ะ
แล้วอาจารย์เห็นผมสนุกอยู่หรือเปล่าเล่า เพราะอาจารย์นั่นแหละ คืนนี้ผมถึงต้องนอนสู้กับยุงป่าแบบนี้ ถ้าเป็นมาลาเรียขึ้นมาแล้วก็เพราะอาจารย์นะจะบอกให้
<laughs> เออน่าอย่าซีเรียสจังได้ไหมชายหนุ่มหญิงสาวจะได้อยู่ห้องเดียวกันทั้งที ทำตัวให้สนุกหน่อยสิ ไม่ซึ้งในความมีน้ำใจของฉันบ้างเลยหรือยังไงฮะ
สภาพแบบนี้นะจะให้ผมสนุกได้ยังไงล่ะครับ
นายยังไม่เข้าใจเลยนะมันมีตั้งหลายวิธีนี่นะ อย่างเช่น แอบดูสาวๆยังไงแล้วได้ไงได้ดูสิ เห็นไหมไอ้พวกนั้นอะไล่ผู้ชายออกจากห้องแล้วก็ทำตัวตามสบายกันเจียวนะ <laughs> ก็จะถอดบราแล้วด้วย
ฮะ อย่านะครับอาจารย์ทำแบบนั้นน่ะถ้าเขารู้เข้าแล้วก็
ไม่ต้องห่วงหรอกนะเดี๋ยวฉันจะผลัดให้นายดูมั่งนะโอ
เออมาเออไม่ละครับผม
้ โอ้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 
เออเออเออไม่ครับไม่เฮ้ยเฮ้ยเออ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 แต่แต่แต่ว่าเฮ้ย
เอานี่ เอาเถอะนะไม่ต้องเกรงใจหรอกของไม่ได้หาดูไม่ได้ง่ายๆนะดูซะสิ
แต่ว่ามันมันแบบนี้มันเออ
ดูสิ
เฮ้ยเออ
แอบดูอะไรอยู่ยะ
เด็กนอนต้องสัปดน
ตอนต้นสับปะดน
เออเออเปล่านะผมผมถูกปีศาจมันชักชวนต่างหากแล้วครับ
ปีศาจเหรอ
เหรอ ไหน
ไหน
ฮะไหนล่ะ
ไหน
ฉันไม่เห็นจะมีปีศาจที่ไหนสักตัว หาข้ออ้างที่มันเชื่อได้มากกว่านี้หน่อยสิถ้าแอบดูอีกแล้วก็นะฉันไม่ปล่อยนายเอาไว้แน่
ที่มันตาบอดเลย
เอ้ยเกือบไปแล้วไปล่ะ
อาจารย์ใจร้ายที่สุดเลยเล่นแอบเอาตัวรอดคนเดียวเนี่ยอย่างนี้ก็เท่ากับโยนความผิดให้ผมคนเดียวสิครับ
แต่นายนี่ก็น่าสมเพชจริงๆเลยนะ ทำตามคำสั่งผู้หญิงอยู่ได้ ขัดโต้กลับไปบ้างไม่ได้หรือไงอะ
จะให้ทำอย่างนั้นได้ยังไงล่ะครับ พวกเขามีมากกว่าผมนี่นาแถมตัวยังสูงกว่าด้วยไม่มีทางชนะหรอกครับ
โถ่เอ้ยก็แสดงความเป็นชายให้เห็นสิความเป็นชายนะถ้าสู้ด้วยแรงไม่ได้แล้วก็ใช้วิธีสู้ด้วยสมองก็ได้นี่นะใช้หัวนะใช้หัว
อย่างเช่นอะไรบ้างล่ะครับอาจารย์
อืมนั่นสินะ ก็อย่างเช่น ผูกคอตายให้ดูซะเลยเป็นยังไงฮะดีไหม
ฮะ
นี่อังโกะ ฉันว่าให้โยชิคาวะเข้ามาในห้องจะดีกว่าละมั้ง รู้สึกเราจะทำเกินไปนะ
ทำไมเหรอ
ก็แหม ถ้าเกิดหมอนั่นคิดฆ่าตัวตายขึ้นมาอีกจะว่ายังไงล่ะ
กลัวอะไรนะเธอเนี่ยนะ มันไม่ถึงตายหรอกนะ แล้วก็ใช่ว่าโอนิซึกะจะมาช่วยได้ทุกครั้งซะเมื่อไหร่เล่า ถ้าหมอนั่นมีความกล้าขนาดนั้นก็คงจะตายไปนานแล้วล่ะ
เออแต่แต่ฉันว่า
ฮะ ฮะ
ตายแล้ว
ไม่จริงนะ
ฉันบอกแล้วเห็นไหมว่าเธอทำเกินไป ฉันไม่รู้เรื่องด้วยนะเพราะอังโกะคนเดียวเลยอ่ะเพราะอังโกะนั่นแหละ
โอ้ยยังไงก็รีบช่วยเขาก่อนเถอะนะตอนนี้อาจจะยังทันก็ได้แล้วก็ เออ ไหนไม่ไม่มีอะ
อะไรกันล่ะก็เมื่อกี้เนี่ยยัง
หรือว่าเราจะตาฝาด
เป็นไปได้ยังไงล่ะ
ก็ไม่เห็นมีเลยนี่นะ
เชือกอาจจะขาดแล้วตกลงไปข้างล่างก็ได้นะลองมองลงไปข้างล่างสิอังโกะ
ทำไมจะต้องเป็นฉันด้วยล่ะ
อังโกะต้องรับผิดชอบสิก็อังโกะเป็นคนไล่หมอนั่นให้มันนอนที่ระเบียงอ่ะ
นี่เธอเองก็สนับสนุนด้วยไม่ใช่เหรอ
เอาเถอะนะเร็วๆเข้าเถอะ
รู้แล้วล่ะน่า แค่มองลงไปก็พอแล้วใช่ไหมล่ะ ถึงจะเห็นศพของนายโยชิคาวะจริงๆฉันก็ไม่กลัวหรอก ไม่กลัว
เป็นเป็นไง
เออไม่มีนี่ นี่แปลกจังเลยฮะ
แบบนี้ก็เสร็จเราสิ <laughs> ให้ดูสิโยชิคาวะหน้าอย่างพวกเนี้ยแข็งเป็นหินไปเลยดูสิกลัวกันจริงๆนะนั่นเนี่ย <laughs> แหมแสดงได้เยี่ยมไปเลยโยชิคาวะอย่างกับซอมบี้ตัวจริงเลยอย่างนั้นแหละที่จะอวดดียังไงมันก็เด็กผู้หญิงแหละนะ
มีเรื่องอะไรกันเหรอ
มาสนุกดีจังเลยถ้างั้นฉันกลับก่อนแล้วนะ
ฮะ เออ
เอาล่ะอยู่กันดีๆกันแล้วกันนะไหนๆก็ได้อยู่ห้องเดียวกันแล้วนี่นาไปละ
นี่เกิดอะไรขึ้นเหรอบอกฉันหน่อยสิเธอสองคนน่ะ
โยชิคาวะ
ขอโทษที่ถูกปีศาจมาชักชวนอีกแล้วล่ะเชื่อสิ
เอาละค่ะทานอาหารเช้าไปก็ฟังครูไปด้วยนะคะ วันนี้ช่วงเช้าจะไม่มีโปรแกรมแต่ว่าช่วงบ่ายเราจะไปดูสวนมะพร้าวที่ยาเอยามะกันนะคะขอให้ทุกคนมารวมกันที่ลานจอดรถเวลาบ่ายโมงตรง
เป็นอะไรไปนะโยชิคาวะหน้าเละเชียว เดินยังกับโจหลังขึ้นชกเสร็จอย่างนั้นละ อ๋อเปล่าหรอกคุณเอฮาระเขาเออเอ้ย
ถ้านายทำแบบนั้นอีกแล้วก็คราวนี้ฉันฆ่านายแน่ นายหัวเราะอะไรอะฮะโยชิคาวะ
เปล่าไม่มีอะไร
นี่ยังอีก
เดี๋ยวเถอะกินข้าวกันเงียบๆไม่ได้หรือไงฮะ
เป็นไงล่ะเมื่อวานนี้น่ะรู้สึกสนิทกันมากขึ้นหรือเปล่าฮะ
เห็นหน้าผมก็รู้ไม่ใช่เหรอเละออกอย่างเงี้ย
แต่ก็สนุกใช่ไหมล่ะ หน้านั้นมันฟ้องอยู่นะ
งั้นเหรอครับ แต่ก็เป็นเด็กผู้หญิงจริงๆนั่นแหละ สนุกจังเลยนะครับ อาจารย์รู้ไหมว่าเขาไม่ยอมนอนกันทั้งคืนเลยด้วย เล่นไพ่กันจนถึงเช้าเลยล่ะ
<laughs> สำเร็จจริงๆด้วย <laughs> เดี๋ยวชื่อเขาว่า รู้สึกว่านายดูเป็นผู้ชายมากขึ้นกว่าเดิมนะเนี่ย
ฮะ
มันก็ว่านายโตขึ้นยังไงก็ไม่รู้สินะ ไหนดูหน่อยสิขอพิสูจน์หลักฐานให้เห็นกับตาหน่อยโตขึ้นหรือยังเอ่ย
ทำอะไรนะอาจารย์อย่านะขอสักทีได้ไหม
จะปล่อยไว้อย่างเงี้ยเหรอเจ้าพวกนั้นน่ะแย่จริงๆ
นี่นี่เมื่อวานนี้มีเรื่องอะไรกันเหรอบอกฉันหน่อยสินะว่าไงอ่ะ
คอยดูเถอะเจ้าโอนิซึกะ ฉันไม่มีวันยกโทษให้เด็ดขาด
นายกำลังวางแผนอะไรกันอีกฮะบอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่แน่
อ้ายทำอะไรของเธอเนี่ย
อ้ออาจารย์เจออะไรก็ไม่รู้เหมือนหีบเลยค่ะอาจารย์
อะไรนะ อ้า อ้า อย่านะฉันไม่ได้ทำจริงๆนะอย่าเล่นแบบนี้เนี่ยอย่าทำจ้า